ผมชื่อระพินไพรวัลย์ อดีตผมคือ ร้อยตำรวจเอกประจำหน่วยตระเวนชายแดนกองพลเสือดำ ผมเคยเป็นนักเรียนนายทหารจากเยอรมนี1 ปี ที่แซนเฮิร์สที่อังกฤษ3 ปี และ2 ปีในเวสต์พอยต์ที่อเมริกา ปัจจุบันผมลาออกจากราชการ ใช้ชีวิตเป็นพรานป่า ล่าสัตว์ หาหน่อไม้ แดกกล้วยในป่า ตลอดจนหาหนอนที่อยู่ในขอนไม้ผุๆผมใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวป่า มีชีวิตเพื่อผจญภัยในป่าไปวันๆ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นี่แหละ ที่ทำให้โลกนี้ยังน่าอยู่สำหรับผม
คนติดด่าง ตามหลักแล้วมันปลาติดด่างเนี่ย เออ
มันบ้ามันเป็นทนแล้ว
ไม่ยอมมา
โบเขารอบได้เพิ่น
นี่นะครับโอ้คนหมานด้วยเนี่ย
แน่นอนเลย
ชื่อก็ชื่อ